ว้าวว้าวขณะนี้ผมอยู่ที่สะพานไม้ร้อยปี สะพานนี้ถือว่าเป็นสะพานเก่าแก่มากทำไมถึงมีสะพานไม้อยู่ที่บริเวณนี้ก็คือ เพราะว่าในสมัยโบราณโบราณเนี่ยนะครับก็บอกเมื่อร้อยปีผ่านมาเนี่ยสองหมู่บ้านเนี่ยที่จะเดินตัดคันนามาเนี่ยไม่มีเส้นทางในการเดินทาง ชาวบ้านและพระภิกษุสงฆ์จึงร่วมกันสร้างสะพานไม้นี้ขึ้นมานะครับยาวก็ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรนะครับปัจจุบันก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของนครราชสีมานะครับถ้าเผื่อคุณมาเที่ยวที่อำเภอเสริงสางหรือว่าผ่านเส้นทางอำเภอคอนบุรีแห่งนี้นะครับ คุณแวะได้ที่สะพานร้อยปีเป็นสะพานไม้ซึ่งหาชมได้ยากนะครับและบริเวณนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นช่วงหน้านาเนี่ยนะครับจะเห็นวิวทิวทัศน์ของทุ่งนาสวยงามมากครับมาเที่ยวกันเลยนะครับสะพานร้อยปีเป็นสะพานไม้ครับเย้